กราบสวัสดีพี่น้องกันแล้วกันยังเป็นทางการนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องวิถีส่างคันโส่ครับ มื้อนี้ก็มาหาจอบยิงปลาอยู่สาคือเก่าครับพี่น้อง สาหน้า ญาเจ้าของนี่แหละนะครับ <laughs> สาหน้ายานะครับผมตอนนั้นฮือพักตบกับนี่ล่ะสานี่ล่ะฮือได้เครื่อง ปลาค่อใหญ่มีอยู่นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหา ขึ้นโคไม้ หาจุดยืนดีๆก่อน นะครับ เห็นลอยลำขึ้นมา ซื้อปลายซื้อปลายปืนนะครับ ตอนนี้อาจจะเขียนบังในได้จังหน่อยเดี๋ยวมันขึ้นมาชัดๆก่อนครับ เห็นหัวเห็นหาง เห็นกลางตลอดตัว กดเซฟ โอ้ ถือว่า ถือถือพี่น้องถือ ถือนะครับถือ เฮ้ย ค่อยๆถือเข้ามา ถือครับพี่น้อง ถือเลี้ยว นั่นนะ สู้ครับสู้ สู้ ผมจะชักออกมาเอ๊ะเดี๋ยวเด้อ คือบุดีละปัน อยู่บ่โอ้อยู่อยู่ อยู่อยู่ครับพี่น้อง อยู่นะครับอยู่อยู่ อยู่นะครับ ลงไปเอาไกลๆดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวปลาหลุดงานเข้า อึ๊บ มาครับขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว ตัวสวยๆเลย ตัวงามครับพี่น้อง ในเติบอยู่ อยู่นะครับ ไป แต้มแรกครับผม แต้มแรกแต้ม สุขะเนี่ย เดี๋ยวปลดตรงนี้ก่อน เข่า ข้อพอดีนะครับ นิ่งเข่าตูนข้อพอดี ปั๊บเข่า ทะลุ รอยรอยรอย ปลดง่ายๆครับ อ่า ก็นี่ ดึงส้นเชือกออกจากปลายเหมเรา ปลายลูกดอกเรา ปล่อยออกเลยนะครับ แล้วก็ดึงออกทางมันเข้า ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มผ่านไป เอาเซฟ จริง โอ้ย ถือว่า โอ้ น่าถือ อู้ย เสียดายดิ ว่าน่าถือครับพี่น้อง มันบ่ตี เอาถือ ถือเฉย ว่าน่าถือเพิ่นวะ ถือเฉย เสียละบาด อยู่ไสล่ะ คือว่าถือ มันสิถือ โอ้ย มันตื่นเห็น ตื่นเหม เหมซื่อๆ <laughs> โอ้ย อยากหัวเดะว่ะ ปลาตื่นเสียก โอ้ย บ่ถือพี่น้องเอ้ย อืม เอาไหม เอาไหม กะระยะบ่ถือว่าหั่น มันขึ้นมาบ่เต็มตัวใจร้อนโพด ปลายังขึ้นบ่สุดนะครับ ปลาบ่ถือ อ้าว สิหะ สิห่านไปเดะเนาะ เอาไหม เอาไหม มันบ่แม่นแท้ๆล่ะบัดนี้เนาะ จะมันถือหยังนะ บ่บ่ตีง ไม่ตีง เอ้า ถืออยู่ ถืออยู่ ถืออยู่พี่น้อง อืม เอาไกล ถืออยู่ครับพี่น้อง ถืออยู่ โอ้ กดปากกดตีงเลยตัวนี้ <laughs> ปฏิเทียถือว่านี่ไหม ครับ สู้กันอยู่ตาราง ผมสิดึงขึ้นมาเลยดีกว่า นะครับพี่น้อง เห็นเนาะ เห็นนำกันเนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวลงไปเอาก่อนเถอะนะ เฮ้ย อ่า แต้มที่สองมาเลยครับพี่น้อง แต้มที่สอง แต้มที่สอง เอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นโล เบิ่งมือกับปลาเลยครับ เป็นโล เข้าแก้มพอดีครับ กับแก้มเกือบขาด นี่ เข้านี่พอดีเลย อยู่ขิงนิ่งคือกัน เอา พอสละลา เอาละครับพี่น้อง เอาสองตัวนี่ก็พอแล้วล่ะ เอา พออยู่พอกินนะครับ ในการยิงปลา ปลากับปลาอยู่สาหน้าหญ้าเจ้าของนี่แหละครับ